สวัสดีครับผมวรวงศ์วรปัญญาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี นะครับเขตที่ห้าพรรคเพื่อไทยวันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับหลังจากมีการ ใช้คำว่าบูรณะใหม่นะครับในส่วนของน้ำตกวังก้านเหลืองที่อำเภอเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอชัยบาดาลกับอำเภอท่าหลวงนะครับตำบลท่าดินดำ นะครับก็จะได้เห็นเลยว่าวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาใช้สถานที่ท่องเที่ยวกันแต่สิ่งสำคัญคือการที่เราจะต้องทำนุบำรุงแล้วก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับการที่เราลงมาเล่นน้ำตกเนี่ยครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าไม่อนุญาตให้นำในส่วนของแก้วพลาสติกหรือขวดพลาสติกที่เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับแต่ว่าได้ประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมรวมถึงเกี่ยวกับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้าเป็นกระติกที่เป็นแบบว่าสามารถ reuse ได้แบบนี้ก็จะสามารถที่จะเอาลงมาใช้ได้เรื่องหลอดก็ไม่สามารถนำลงมาใช้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างขยะ ส่วนเรื่องการที่เราจะจัดสรรหากระติกเนี่ยมันก็มีทั้งแบบซื้อแบบยืมหรือแบบเช่าซึ่งทางข้างบนเนี่ยในส่วนของร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมีให้นะครับคือเรารัก ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเราก็ต้องรู้จัก มีจิตสำนึกต่อธรรมชาติเพื่อที่ทำนุบำรุงไว้เพื่อที่เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้นะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับท่านสจกิ่งศักดิ์ศรีถนอมสจอำเภอท่าหลวงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะเข้ามาร่วมกันประสานงานแล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้ดีขึ้นแล้วก็ยังมีในส่วนของหัวหน้าน้ำตกนะครับหัวหน้าต้องซึ่งถ้าติดขัดอะไรก็อยากจะให้เข้ามาปรึกษาท่านได้นำเรียนท่านได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีป้ายบอกไว้เลยว่า ของชนิดใดสามารถเอาลงมาได้ของชนิดใดไม่สามารถลงมาได้ส่วนเรื่องอาหารก็อยากจะให้ทานกันข้างบนนะครับไม่อนุญาตให้ลงมาทานข้างล่างเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็จะทิ้งเศษอาหารลงไปมันก็ทำให้น้ำตกเองมีความสกปรกด้วยนะครับก็ถ้ารักที่แห่งนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวที่แห่งนี้ที่น้ำตกวังก้านเหลืองแต่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือทุกคนนะครับก็ต้องมีจิตสำนึกแล้วก็ปกป้องในสิ่งที่เรารักเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังมีโอกาสจะได้มาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้มาพักผ่อนผ่อนคลายในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ